คราวนี้ขออนุญาตปิดท้ายที่โครงการ แลนด์บริดจ์ แลนด์บริดจ์เมื่อวานนำเสนอไปแล้วว่ารัฐบาลเศรษฐานำมาปัดฝุ่นเพื่อศึกษาพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ใหม่ ก่อสร้างโครงการแลนด์บริดจ์อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะท่าเรือขนาดใหญ่สองแห่งอยู่ที่ชุมพรแล้วก็อยู่ที่ระนอง มีการสร้างเส้นทางในการขนส่งที่จะจำกัดเวลาในการขนส่งมากยิ่งขึ้นให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขนส่งของทั่วโลก เมื่อวานนายกเศรษฐาไปประเทศจีนโอ้โห สำหรับกราฟิกที่เห็นนี้ลองไปเปรียบเทียบกับ วาดภาพที่นายกเศรษฐาวาดภาพเนี่ย
<laughs> อุตส่าห์อธิบายให้กับนักลงทุนฟังใช่ไหม
คือเขียนมือเลยฮะ
<laughs> ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าผมลองวาดเส้นทางแลนด์บริดจ์ให้กับทางผู้ประกอบการรถไฟในประเทศจีนให้เข้าใจง่ายขึ้น
อืม
ทำให้เห็นภาพของโครงการสองท่าเรือแต่นับรวมเป็นหนึ่งโครงการจะลดปัญหาการจัดการซ้ำซ้อนหรือ Double Handling ได้ เรารีบวาดเพื่อคุยกันให้เข้าใจแม้ภาพออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่สื่อสารได้ผลดีครับ
อืม
อยากจะปริ้นกราฟิกให้ท่านเนี่ยติดกระเป๋าไปด้วย
ไปอธิบายจะได้เห็นภาพใช่ไหม
จะได้เห็นภาพมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจคือนายกขายแล้วอะ
เออเออ ใช่ คือขายไปแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้เดินหน้าต่อแล้วทั้งๆที่มติคอรอมอเพิ่งจะให้ศึกษาเพิ่มเติมเองอ่ะทีนี้มันก็เลยมีความเคลื่อนไหวอะครับที่สภาประชาชนภาคใต้แล้วก็ภาคี
อืม
หลังจากที่คอรมอมีมติให้ทบทวนในเรื่องของการทำศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็ออกมาเคลื่อนไหว เรียกร้องออกแถลงการเลยนะครับบอกว่าทางสภาประชาชนภาคใต้มีความเห็นว่าการดำเนินโครงการนี้อาจจะรวดเร็ว รวบรัดจนประชาชนในสองพื้นที่ก็คือชุมพรกับระนอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการโดยตรงแทบจะตั้งรับกับโครงการที่เกิดขึ้นไม่ทันเลยนะครับ อีกทั้งกระบวนการการมีส่วนร่วมการรับรู้ข้อเท็จจริงของโครงการยังอยู่ในพื้นที่ที่มันเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ทั้งที่โครงการนี้มันเป็นโครงการขนาดใหญ่ใช้งบประมาณมหาศาล อาจจะเกิดผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ในหลายมิติ ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการท่องเที่ยว การทำมาหากินที่อยู่อาศัย แล้วก็สังคมวิถีวัฒนธรรมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาก็เลยเรียกร้องให้ทางรัฐบาลนะครับทบทวน ขอให้ศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบคอบบนพื้นฐานข้อมูลที่มันรอบด้าน ทั้งเรื่องของการศึกษาผลกระทบต่างๆ ไม่ให้มันกระทบกับประชาชนในพื้นที่ในทุกมิตินะครับ
ครับคือเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยประชาชนทุกคนเข้าใจว่าเมกะโปรเจกต์มันจะสร้างผลกระทบแต่เขาอยากได้กระบวนการที่เปิดให้เขามีส่วนร่วมด้วย
ครับ อืมอืม
เวลาจะจัดเวทีรับฟังที่ไหนเนี่ยควรไปจัดในพื้นที่ที่คนตรงนั้นเขามีส่วนร่วม
ครับ
ไม่ใช่ไปจัดในพื้นที่ที่อาจจะอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะแต่คนในจังหวัดหรือว่าอำเภอนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแลนด์บริดจ์เลย
อืม
แบบนั้นกระบวนการนั้นมันก็ไม่เกิดผลอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์รัฐบาลต้องจัดการในประเทศด้วยนะครับ
ครับ